ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เทศบาลนครนครสวรรค์ยังคงเดินหน้าปฏิบัติการสูบน้ำทั่วเขตเมืองอย่างต่อเนื่อง หลังจากได้ดำเนินการบล็อกท่อระบายน้ำที่เชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำจากแม่น้ำที่มีระดับสูงไหลย้อนเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจและเขตชุมชนในตัวเมืองนครสวรรค์ โดยในขณะนี้เทศบาลได้ใช้ทั้งเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าใต้ดินและเครื่องสูบน้ำดีเซลเคลื่อนที่กระจายตามจุดเสี่ยงต่างๆทั่วเมืองเพื่อเร่งระบายน้ำฝนที่ตกสะสมออกจากพื้นที่หลังในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเกิดฝนตกต่อเนื่องส่งผลให้บางจุดมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยนายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์เปิดเผยว่าขณะนี้ทางเทศบาลได้วางระบบป้องกันน้ำท่วมแบบปิดโดยทำการปิดบล็อกท่อระบายน้ำที่เชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อป้องกันน้ำจากภายนอกเข้ามาในเขตเมืองพร้อมเดินเครื่องสูบน้ำตลอดเวลาเพื่อระบายน้ำฝนภายในเมืองออกสู่ระบบหลักอย่างรวดเร็วแม้ในช่วงนี้จะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแต่สถานการณ์ยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้และเชื่อมั่นว่าระบบการระบายน้ำของเทศบาลนครนครสวรรค์จะสามารถป้องกันน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจใจกลางเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เนี่ยเราบล็อกท่อไว้ไม่ให้น้ำแม่น้ำเนี่ยย้อนเข้ามาที่ในเมืองนะครับ แล้วก็ เมื่อ 3-4 วันที่แล้วน้ำลงไปนะครับแต่ลงไม่มากแต่วันเนี้ย2 วันเนี้ยน้ำขึ้นขึ้นมาอีกนะครับในส่วนนี้แต่ก็ขึ้นไม่มากฮะเซน2 เซนเองนะครับเพราะว่าทางเขื่อนเจ้าพระยาก็ปล่อยเยอะเหมือนกัน 2,300 นะ ส่วน เขื่อนแถวสิริกิติ์แถวนั้นอ่ะเขาลดปล่อยน้ำลงก็คือมันก็เลยทรงๆอยู่ที่นครสวรรค์ คิดว่า ตอนนี้ก็มีเรื่องระวังเรื่องฝนตก นะฮะที่ตกในเมืองเพราะว่าเราบล็อกท่อหมดแล้ว แต่ก็เราก็ใช้เครื่องสูบน้ำใต้ดินของเราอะที่มีอยู่กับเครื่องดีเซลที่เราตั้งเสริมเนี่ยสูบออกนะครับ ถ้ามันไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่า ถ้า ไฟไม่ดับเนาะแล้วก็เราก็สามารถสูบได้ทันในส่วนนี้ก็คิดว่าในเมืองเนี่ย น่าจะเริ่มลดลงไปในอาทิตย์หน้าแล้วนะครับแล้วก็คงไม่มีปัญหาเพิ่มเติมตรงนี้